Wow.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง Kaemsai Channel นะคะ วันนี้นะคะแก้มจะมาสอนไล่สีตัวอักษรแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เนี่ยก็เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เราจะมาไล่สีตัวอักษรด้วยแอป ไอบิสเพน นะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ แก้มจะเข้าไปในแอป InShot ค่ะ แล้วแก้มก็จะกดไปที่รูปภาพ กดไปที่รูปภาพภาพใดภาพหนึ่งค่ะ แล้วแก้มก็จะเอาพื้นหลังออกให้เป็นสีขาวๆแบบนี้ คือสำหรับคนอื่นเนี่ยเขาก็สามารถแบบไปเขียนในแอปเลยได้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับแก้มเนี่ยแก้มเป็นคนลายมือที่แบบไม่ได้เรื่องเลยเนาะแบบเวลาไปเขียนมันก็จะแบบกะไม่ถูกว่ามันต้องเว้นเท่าไหร่มันต้องเว้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แก้มก็เลยจะเขียนในแอปให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาใส่เข้าไปนะคะ มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครลายมือสวยอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะทำลงไปในแอปได้เลยนะคะ แต่อันนี้แก้มเป็นคนที่ลายมือไม่ค่อยสวยเนาะ แล้วเดี๋ยวแก้มจะมาเลือกฟอนต์ อุ้ยฟอนต์นี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ฟอนต์นี้เนี่ยแก้มใช้แต่ภาษาไทยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนะทำให้ตัวอักษรนะ อุ้ยหายไปไหนล่ะ แล้วก็เดี๋ยวแก้มจะทำให้ ตัวอักษรมันหนาขึ้นนิดนึงละกันเนาะ โดยการเพิ่มขอบประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็กดบันทึกเลย แล้วเราก็เข้าไปในแอป ไอบิสเพน นะคะ แต่สำหรับใครที่ลายมือดูสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีแอป InShot เหมือนแก้มก็ได้เนาะ เรากดนำเข้ารูปภาพแล้วก็เอารูปภาพของเรามาเลย แล้วเราก็เลือกขนาดดั้งเดิมนะคะ เรากดยกเลิกนะถ้าขึ้นมาแบบนี้ กดบวกอีก layer หนึ่ง ทีนี้นะคะเราก็หาสีเป็นสีพาสเทลดีไหม ดี ถามเองตอบเองนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ระบายสีลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ช่องสีแบบนี้เพื่อหาสีที่เราต้องการนะคะ เราก็จะต้องระบายไปเลยนะ คือเราสามารถทำให้ได้หลายสีเลยนะ เราจะเอาสีไหนก็ได้ เพราะว่าอันนี้ก็คือเราระบายไปแบบนี้เลยนะ แต่เราต้องระบายที่ layer ที่สองนะคะ อย่าไประบายที่ layer ที่หนึ่งนะ โอเคไหมนะ อันนี้ก็เราระบายเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราหยุด layer ที่สองนะ เราระบายที่ layer ที่สอง แล้วเราก็กดไปที่รูปแปรง กดฟิลเตอร์นะคะ กดเบลอฉากหลัง ติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงเดิมเลย แล้วก็กดไปที่คำว่าธรรมดา กดไปที่คำว่าจอภาพ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะได้แบบนี้ ถ้าเกิดเราเป็นคนไล่สีเป็นนะคะ มันก็จะออกมาสวย แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไล่สีไม่เป็น มันก็จะออกมาเป็นเหมือนแก้ม ก็ไม่สวยนะ แล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดด้วยการใช้แปรงเล็ก ๆนะคะ
แล้วก็ใช้สีขาวเล็กๆหน่อยอ่าแบบประมาณประมาณนี้อ่านี่นะคะก็แบบเป็นโค้งมาอะไรประมาณนี้ อันนี้แก้มก็ทำไม่ค่อยสวยนะ แต่ถ้าเกิดทุกคนทำเนี่ยสวยน่าดูเลยเพราะว่าแก้มเป็นคนที่ไล่สีไม่เป็นนะคะไล่สีไม่ค่อยเก่งนะก็อันนี้ก็แค่มาบอกเทคนิคเฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากดูในดูใน TikTok ของแก้มนะคะมันจะมีคลิปนึงที่แก้มไล่สีแล้วก็เอาไปใส่สติกเกอร์บนศีรษะด้วยนะคะเดี๋ยวแก้มจะมาสอนอีกที
คลิปนี้ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แก้มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ